สวัสดีครับ เจอกันในคลิปที่สองนะครับผมคลิปนี้มาพบกับฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับงวดประจำวันที่สิบนะครับเดือนสิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับคลิปนี้มัดรวมสี่นอยนะครับเป็นแนวทางเลขเด่นตารางแต่ว่าลืมเขียนตารางนะครับพี่ๆ นะครับขอเวลาแป๊บนะครับผมเนาะเวลายิ่งมีน้อยอยู่นะครับพี่ๆเนาะ อืมนะครับลืมเขียนได้ไง เมื่อวานนี้ผมยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับท่านใดที่มีโชคในแนวทาง โค้งสุดท้ายนะครับก็คือว่าแตกสามตัวเนาะแล้วก็มาเด้งๆด้วยนะครับผมเมื่อวานนี้ยินดีด้วยนะครับพี่ๆสมาชิกนะครับ ก่อนเข้าไปรับชมนะครับแนวทางก็น้องแอดขอฝากบ้านเสี่ยงโชคด้วยนะครับสลับบ้านน้ำเต้าทองพี่ๆสมาชิกเพื่อนใหม่ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับผมเมื่อวานนี้เรามาดูกันเลยนะครับพี่นี่นะครับ เมื่อวานนี้ถือว่าปังมากๆเลยนะครับในกลุ่มก็เมื่อวานนี้ก็มีพี่ๆหลายท่านมีโชคก็ให้ค่า กาแฟค่าปากกามาก็ดีใจด้วยนะครับผม ของเรานะครับให้วิ่งหกรูดห้านะครับในรอบเฉพาะกิจนะครับในรอบเฉพาะกิจนี้ก็ถือว่ามาปังๆแล้วนะครับผลที่ออกสี่ศูนย์หกกับห้าหนึ่งนะครับพี่ๆของเราใครเอาหกไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่หกศูนย์ศูนย์หกนะครับหรือว่าใครเอาห้าไป วิ่งรูดนะครับเข้าไปที่ห้าหนึ่งนะครับมาเจาะกับมาสายรูดนะครับรอบแรกของเราส่วนรอบพิเศษนะครับศูนย์ศูนย์หกเจ็ดสี่นะครับพี่ๆมาอีกแล้วใครเอาหกไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่ศูนย์หกนะครับหกศูนย์เนาะมาในตัวกลับ ก็ยินดีด้วยนะครับผมส่วนในรอบปกตินะครับเพจของเรานะครับห้าหกสองหกหนึ่งนะครับพี่ๆก็ใครเอาห้าไปวิ่งไปรูดเนี่ยเด้งบนเด้งล่างนะครับเนาะอันนี้สลับสายวิ่งสายรูดก่อนนะครับเนาะนะครับเข้าเด้งบนเด้งล่างส่วนสายเจาะของเราเข้าไปที่หกสองตรงๆเน้นๆแล้วก็แตกสามตัวตรงนะครับพี่ๆ อืมยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับผมเนาะถือว่าได้เฮกันเลยนะครับเพราะว่ามาในตัวเน้น นะครับ ส่วนในรอบ วี ไอ พี นะครับศูนย์สี่เจ็ดกับหนึ่งสามในรอบนี้หลุดไปนะครับรู้สึกว่าเมื่อวานนี้แนวทางจะมา มาตัวเดิมหลายรอบเนาะนี่ศูนย์หก ศูนย์หก เจ็ดสี่ สี่เจ็ดนะครับประมาณนี้เนาะก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับเมื่อวานนี้ ส่วนในทางวันนี้เดี๋ยวเรามารับชมกันต่อนะครับผมวันนี้ขอให้ปังๆแต่เมื่อวานนี้ก็แล้วกันเนาะ ขอให้แตกสามตัวนะครับผม วันนี้ให้ไปที่เลขศูนย์นะครับเลขหนึ่ง เลขสองเลขสาม เลขสี่แล้วก็เลขห้านะครับ โอ้เรียงเลยนะครับผมเนาะศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ สายวิ่งสายรูดในโค้งสุดท้ายให้ไปที่เลขพี่น้องนะครับผมให้วิ่งไปที่เลขสอง สายรูดให้ไปที่เลขสามนะครับ ให้ไปที่เลขสามนะครับสองศูนย์ สองหนึ่ง สองสี่ สองห้า สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสี่ สามห้านะครับผม ส่วนในตัวเจาะ อันนี้ใครไม่ชอบที่ผมประกบคู่ให้นะครับจับวินที่เลขตารางได้นะครับพี่ๆจับวินที่เลขตารางได้เนาะตัวเจาะผมให้ไปที่สองศูนย์ สามห้านะครับ สองสี่ สองสี่นะครับแล้วก็ แล้วก็สามหนึ่งนะครับผม เนาะอันนี้ตัวเจาะนะครับ มาดูสามตัวนะครับ สามตัวผมให้ไปที่สามสองศูนย์ สองสามห้านะครับผม เนาะนี่เลยนะครับแนวทางก็จะประมาณนี้นะครับพี่ๆสลับฮานอยโค้งสุดท้ายแนวทางเลขเด่นตารางนะครับวันนี้ผมขอให้มา ในตัวเน้นตัวเจาะเนาะขอให้พี่ๆสมาชิกท่านใดที่เข้ามาติดตามแนวทางผมเนาะขอให้มีโชคกันทุกท่านนะครับวันนี้ก็มีแนวทางหวยลาวพัฒนาด้วยนะครับเดี๋ยวประมาณช่วงช่วงเที่ยงเกือบบ่ายนะครับเดี๋ยวผมจะลงให้เนาะในวันนี้งวดนี้ผมจะลงแค่สูตรเดียวนะครับเพราะว่าในสูตรเม็ดเดียวนั้นเดินไม่ดีนะครับพี่ๆแต่ว่าในโค้งสุดท้ายเนี่ยยังมาเลขเด่นตารางอยู่เนาะนะครับท่านใดที่เราติดตามรับชมก็ประมาณบ่ายๆนะครับเดี๋ยวจะลงให้วันนี้ลงคลิปเดียวนะครับสลับหวยลาวพัฒนานะครับ วันนี้ขอให้พี่ๆสมาสมาชิกนะครับโชคดีกันทุกท่านนะครับผมกราบสวัสดีครับ